สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Diamond Magic Tarot คลิปนี้จะเป็นคลิปประจำเดือนมกราคมนะคะ พ.ศ. 2565 ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ยังไงก็มาเริ่มดูกันค่ะ ใบแรกเลยไพ่ตัวตนของคุณนะคะ บอกว่าตัวคุณเองอ่ะมีการคิดที่จะทำอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ยากสำหรับคนอื่นนะแต่คุณเองทำได้อ่ะ แล้วก็คุณเองเหมือน มีความมั่นใจในตัวเองเนาะ มีการเร่งรีบทำอะไรบางอย่างให้มันสำเร็จก่อนที่มันจะถึงวัน หรือว่าก่อนที่มันจะถึงดีลงาน หรือว่าก่อนที่มันจะถึงกำหนดที่คุณแบบตั้งเป้าเอาไว้นะคะ ซึ่งดูแล้วอ่ะคุณเองก็ดูมีความสุขนะ แล้วก็ดูมีความเรียกว่ามีพละกำลังเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณมีกำลังในการต่อสู้กับปัญหาต่างๆ คุณจะรู้สึกว่าตัวคุณเองรู้สึก มีความสุขนะคะ ไพ่มันจะเอียงนิดหนึ่งนะคะ ก็ ต่อไปเป็นเรื่องของงานนะคะ เรื่องของงานชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษอ่ะจะบอกว่าในเรื่องของงานของคุณนะคะ มันเป็นเนื้องานที่คุณจะต้องติดต่อประสานงานกับหลายๆฝ่ายนะ ในเนื้องานของเดือนเนี้ยดูแล้วคุณเองจะต้องกลับไปรื้อฟื้นความทรงจำในเรื่องของสิ่งที่มันคุณเคยประสบความสำเร็จมานะคะ คุณอาจจะเหนื่อยนิดนึงเนาะในเรื่องของเนื้องานนะคะ คือเรื่องของเนื้องานจะเหนื่อยอาจจะแบบรู้สึกว่างานยุ่ง แล้วก็ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดในเรื่องของงาน มีเป้าหมายหลายตัวที่หัวหน้ามอบให้ แล้วตัวคุณเองก็รู้สึกว่ามันยากเกินไปสำหรับคุณ แต่ดูแล้วคุณก็สามารถทำมันได้ เพราะว่าไพ่ตัวตนของคุณบอกว่าสิ่งที่มันยากสำหรับคุณ สิ่งที่มันเป็นการกำหนดเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นกับคุณอ่ะ คุณจะทำมันได้ แล้วคุณจะทำมันได้ดี คุณจะมีความสำเร็จ ในตัวของคุณเอง คืออาจจะสำเร็จ เรียกว่าสำเร็จในที่นี้อาจจะไม่ได้ว่างานออกมาแบบ perfect 100% แต่ตัวคุณเองจะมีความสุขหลังจากที่ได้ทำงานตรงนี้จบสิ้นไปนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการเงินนะคะ ของชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษเนี่ย เรื่องการเงินของคุณอ่ะ ก่อนหน้านี้มีคนเคยแบบคอยมาหยิบยืมเงินคุณหรือเปล่าคะ แล้วก็เหมือนอาจจะไม่ได้คืน หรือว่าอาจจะเหมือนกับเขาอาจจะไปเที่ยวแล้วก็เหมือนโพสต์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สุดท้ายก็ไม่คืนเลยประมาณนี้หรือเปล่า แต่ว่าตัวคุณเองเลือกที่จะปล่อยวางแล้วนะ แล้วคุณเองจะไม่สนใจละ คุณเลือกที่จะโอเค สิ่งที่มันทำให้คุณอึดอัดใจ สิ่งที่มันทำให้คุณไม่สบายใจ คุณจะตัดมันออกไป ใครที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เข้ามาวุ่นวายกับเรื่องเงินของคุณอ่ะ คุณจะถอยหลังจากเขา แล้วคุณก็จะหันไปอยู่กับตัวเอง แล้วก็ถ้าเงินที่ฉันหามาได้ คือฉันจะอยู่กับตัวเอง ฉันจะใช้ชีวิตมีความสุขในเรื่องของเงินกับตัวเองนะคะ แล้วก็ดูแล้วเนี่ย เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอาจจะมีการช้อปปิ้งออนไลน์ หรือว่ามีการใช้เงินหมดไปกับในเรื่องของการ เดินทาง หรือว่าการที่แบบซื้อของมาดูแลตัวเอง อาจจะเป็นของบำรุงสุขภาพ สิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้าน สิ่งของที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความ สุข มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น เป็นเครื่องสำอางก็ได้ หรือว่าเป็นเสื้อผ้า หรือว่าเป็นในส่วนของอาหารการกินที่มันบำรุงตัวเองนะคะ คุณจะแบบใช้เงินหมดไปกับของพวกนี้ซะเยอะ อาจจะเป็นออนไลน์ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ การใช้เงินทั่วไปก็ได้นะคะ ในเรื่องของบ้าน เรื่องของครอบครัวนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของ คนที่โสดนะคะ คนที่โสดจะบอกว่า มีคนเข้ามาเนาะ แต่ว่าเข้ามาเหมือนเขาเป็นคนน่ารักอะ เข้ามาในเรื่องของเงินอะ เพราะว่าเราเป็นคนแบบ คิดว่า แบบว่า <laughs> ถ้าเขาเข้ามาในเรื่องของเงินนี่แบบว่าก็ถือว่าเขาอาจจะมาช่วยเราก็ได้นะคะ ซึ่งตัวคุณเองต้องใช้ความอดทนในการที่จะคบเขาคนเนี้ย คือต้องมีความอดทนเบื้องต้นอะต้องใช้ความอดทนกันมากขึ้นเนาะ เขาจะมามอบสิ่งดีๆกับคุณแหละ แต่ว่าตัวคุณเองอาจจะต้อง พยายามที่จะปรับตัวเข้าไปหากันนะคะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้คือคุณอาจจะแบบเคยคิดว่าเขาคนนี้ไม่ค่อยเหมาะกับเราอะไรเงี้ย คือคุณทิ้งเขาเอาไว้อะไรประมาณนี้ สุดท้ายแล้วคุณเองก็กลับมามองเขาว่า เออ เขาคนนี้ก็โอเคนะสำหรับคุณนะคะ จะบอกว่าบางทีคุณอาจจะเลือกทิ้งความมั่นคงของตัวเอง แล้วก็ไปเลือกคบคนคนนี้ก็ได้ เพราะดูแล้วเขาอะคอยแก้ปัญหาให้ในวันที่คุณรู้สึกว่าคุณมืดแปดด้าน คุณรู้สึกว่าเขาคนนี้คือเหมือนมีพร้อมทุกอย่างที่จะมาช่วยเหลือมา support คุณได้ ซึ่ง คนคนนี้คิดว่าน่าจะเป็นชาวราศีสิงห์นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ แล้วก็ ดูเป็นคนที่มีอิสระ อาจจะไม่ได้เป็นผู้ใหญ่มากนะ ดูแล้วเขาอาจจะเป็น คนที่แบบวัยกลางคนหรือว่าอาจจะดูเป็นเด็กกว่าคุณด้วยซ้ำนะคะ ก็มีโอกาสได้พบเจอเนาะ ก็ยังไงตัดสินใจเรื่องความรักดีๆนะคะ ชาวราศีเมษ ต่อไปเป็นเรื่องของคนที่มีคู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่แล้วมีการต้องตัดสินใจในปัญหาที่มันเกิดขึ้น คุณต้องใช้ความยุติธรรมในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ คุณเองก็มัวแต่เครียดเรื่องงานนะ ส่วนตัวเขาเองก็มันมีหลายๆอย่างที่คุณและเขาทำร่วมกัน แล้วมันต้องแบบต้องใช้การตัดสินใจบางทีบางคนนะคะ อาจจะมีการ เรียกว่าพูดอะไรตรงๆไปแล้วทำให้แฟนรู้สึกไม่สบายใจ แล้วต่างคนก็ต่างอาจจะไม่คุยกัน หรืออาจจะมีปัญหากันในเรื่องของเงินก็แล้วแต่เนาะ คุณและเขาอาจจะต้องมีอะไรที่แบบต้องช่วยกัน ต้องคุยกันอะ ต้องตัดสินปัญหาต่างๆอย่างยุติธรรม บางคนได้เงินก้อนมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไม่มีการแบ่งกันหรืออะไร มันก็เลยเป็นปัญหาสำหรับชีวิตคู่ของคุณ คุณอาจจะต้องมีการแบ่งคนละครึ่งอะไรประมาณนี้ คืออาจจะเป็นเรื่องนั้นก็ได้ หรือว่ามีการช่วยกันดูแลลูกหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ ที่มันเป็นการแบ่งครึ่งอะ เหมือนทุกอย่างคุณจะต้องแบบมีความยุติธรรมในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ในช่วงนี้ในเดือนนี้นะคะ บางทีน่าจะเป็นเรื่องเงินเก็บมากกว่า บางทีอาจจะเป็นการที่เขาใช้เงินเราแล้วอาจจะแบบลืมนึกไปว่าเราเองก็ต้องเก็บเงินเหมือนกัน หรือว่าบางคนแยกกระเป๋ากันอะนะคะ ก็อาจจะต้องแบบมีการ balance กันให้มันมากขึ้นนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของคนที่ เรียนหนังสืออยู่นะคะ ช่วงนี้มีการต้อง แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนบ้างนะคะ แล้วก็มีการที่แบบเราจะต้องเข้าหาเพื่อนบ้าง ระวังเพื่อนที่เขาไม่หวังดี หรือว่าตัวเราเองระวังไปทำอะไรให้แบบเพื่อนรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเนาะ ช่วงนี้คุณดูเป็นคนที่แบบมีความมุมานะในเรื่องของการเรียนนะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบพยายามที่จะ ฝ่าฟันอุปสรรคให้ตัวเองอะเรียนได้สำเร็จ ซึ่ง ถามว่าทำได้ไหม มันยังต้องใช้ระยะเวลานะ คือทุกอย่างการ ถ้าเราตั้งใจเรียนในวันนี้ ผลของการเรียนมันก็ต้องใช้เวลาเนาะ คือมันอาจจะไม่ได้ออกมาเดือนนี้แหละว่าคุณจะสำเร็จในเรื่องของการเรียน 100% แต่ มันก็จะค่อยๆเก็บไปเหมือนคะแนนนะคะ ค่อยๆเก็บไปสุดท้ายมันก็จะได้คะแนนอย่างที่คุณหวังอะแหละนะคะ ชาวราศีเมษคะ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องใช้ ความคิดความวิเคราะห์ในเรื่องของการ ที่จะนำไปสู่เป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้หวังเอาไว้นะคะ ก็ขอให้คุณมีความสำเร็จนะคะ ในทุกๆด้านที่คุณหวังเอาไว้ ก็ขอบคุณสำหรับการดูดวงค่ะ ชาวราศีเมษทุกๆท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Diamond Magic Tarot ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ